กินไหมคะ อ้าวแคบเคียง เยี่ยมเยี่ยม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ นี่ เห่าก็ยังจะห่วงกินอีกนะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ มันแซ่บเนาะ มันแซ่บนะ แซ่บไหม อร่อยอร่อย อร่อย โอ้โห เกลี้ยงเลย เยี่ยมเยี่ยม